สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่สนใจในศาสตร์ลายมือทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์อ้อยนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับลายมือที่ได้เป็นใหญ่ และมีชื่อเสียงเพราะมีคนอุปถัมภ์นะคะ นิยามลายมือแบบนี้ว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีเส้นไหนกันบ้างนะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือเส้นอุปถัมภ์นะคะ วิ่งไปยังเนินพฤหัสนะคะ ให้ทายว่ามีคนช่วยเหลือเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน เส้นที่สองนะคะ คือเส้นนี้นะคะ เส้นอุปถัมภ์วิ่งไปยังเนินเสาร์ ให้ทายว่ามีคนช่วยเหลือเรื่องงานใหญ่ มีคนอุปถัมภ์ตลอด เส้นที่สามนะคะ ก็คือเส้นนี้นะคะ คือเส้นอุปถัมภ์วิ่งไปยังเนินอาทิตย์ ให้ทายว่ามีคนสนับสนุนเรื่องชื่อเสียง เส้นที่สี่ก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นอุปถัมภ์ที่วิ่งไปยังเนินพุธ ให้ทายว่ามีคนช่วยเรื่องการค้าสำเร็จทุกด้าน เส้นที่ห้า เส้นที่ห้าก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นคุ้มครองหรือเรียกว่าเส้นอุปถัมภ์นะคะ เส้นนี้นะคะ หมอสักลายมือนะคะ นิยมสักให้กับลูกดวงนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องและก็กดหัวใจนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ